ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบล
การทรงรับวรบารนะคะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และในช่วงเช้า รับการเติบโต ทั้งในเรื่องของ
สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้ภายในบูธของเรานะครับบูธเครดิตบูโรเรานำบริการตรวจเครดิตบูโรนะครับบริการฟรีนะครับสามวันเลยนะครับก็เพียงแค่ท่านนะครับนำบัตรประชาชนตัวจริงของท่านเองนะครับมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็รอรับตัวรายงานฉบับรูปแบบเอกสารได้เลยนะครับซึ่งในรายงานนี้ก็จะมีข้อมูลสินเชื่อที่ท่านได้รับอนุมัติกับสถาบันการเงินนะครับก็จะมีข้อมูลประวัติการชำระสินเชื่อนะครับอยู่ภายในรายงานเราซึ่งถ้าท่านมีข้อสงสัยข้อสอบถามในตัวข้อมูลก็สอบถามเจ้าหน้าที่ในบูธได้เลยนะครับ
โครงการเออร์เบิร์ไลท์โนนหงทองนะคะ ตอนนี้เป็นบ้านที่พร้อมเข้าอยู่แล้ว แล้วก็เราเข้าสู่ช่วงเฟสสุดท้ายแล้ว เตรียมจะปิดโครงการแล้ว วันนี้เราก็เอาโปรโมชั่นยูนิตพิเศษมาที่งาน Thailand Smart Money ครั้งนี้ด้วย ก็คือเราจัดโปรเป็น หก ยูนิตพิเศษ สุดท้ายแล้วที่ว่าจะได้บ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถราคาเริ่มต้น สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังได้ชุดเฟอร์นิเจอร์ แอร์ แล้วก็ของแถมอื่นๆมากกว่า สิบหก รายการอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ บริษัท เค ดับเบิลยู ของเรานะคะ วันนี้เรามีแบบบ้านมากกว่า สามสิบ แบบมาให้เลือกสรรนะคะ ของบริษัทเรารับสร้างบ้านอยู่ที่ สี่ จังหวัดนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญนะคะ วันนี้ยังมีโปรโมชั่นมากมายนะคะ มูลค่ารวมกว่า ห้าแสน บาทค่ะ อาทิเช่น งานเสาเข็ม งานเคาน์เตอร์ครัว built-in นะคะ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ
วันนี้ทางทีคอนนะครับก็ได้นำผลิตภัณฑ์นะครับเป็นบ้านนะครับแล้วก็ความสบายใจนะครับเพื่อมามอบให้ลูกค้านะครับถ้าพูดถึงเรื่องมาตรฐานนะครับมาตรฐานของเราเนี่ยมี ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับการันตีด้วยผลงานอยู่แล้วแต่สิ่งที่อยากจะโฟกัสก็คือความสบายใจของลูกค้าครับที่สร้างบ้านกับเรามีความสบายใจที่ปล่อยให้เราสร้างจนรับมอบส่งมอบลูกค้าจะสบายใจโดยที่ต้องไม่ต้องมาตามตามล้างตามเช็ดตามในการสร้างบ้านนะครับลูกค้าจะสบายใจจะแบบว่าโอ้ให้ทีคอนสร้างบ้านเราสบายใจเรารอรับอย่างเดียวเลยนะพอรอรับปุ๊บมีบ้านมีปัญหาเราเอาทีมเข้าไปช่วยไป support ไปซ่อมแซมลูกค้าก็จะรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกพิเศษอะไรประมาณนี้ครับผมตอนนี้นะครับจะมีเป็นสามโปรนะครับโปรโมชั่นแรกนะครับจะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max นะครับถ้าเกิดวางจองนะครับแล้วก็โปรโมชั่นที่สองนะครับจะเป็นโปรโมชั่นทองคำมูลค่าหนึ่ง หนึ่งบาทนะครับจากนั้นตัวส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นตั๋วบินเที่ยวนะครับเป็นทริปกระบี่นะครับสองวันสามคืนนะครับผม
ค่ะอุบลสามสามแปดรับสร้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็มาในงานเนาะจัดโปรมาให้ สาม วัน สาม ต่อเลย แต่ว่ามีโอกาสได้ลุ้นต่อที่ สี่สำหรับลูกค้าที่จองภายในงานนะคะ สามารถเข้ามาชมโปรโมชั่นได้ที่บูธได้เพราะว่าเยอะมากไม่สามารถบอกหมดได้ แต่ว่าของแถมมากสุด สิบห้า รายการเลยค่ะ ค่ะถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่ออุบลสามสามแปดเนาะได้ที่ Facebook ของเราอุบลสามสามแปดรับสร้างบ้านค่ะ หรือว่าจะเข้ามาที่ออฟฟิศของเราก็ได้ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเลยค่ะ อุบลสามสามแปดรับสร้างบ้าน Building Home for Your Style สร้างบ้านตามสไตล์คุณค่ะ
ธนาคารกรุงไทยเราวันนี้ได้มาร่วมงานนะครับ Thailand Smart Money นะครับมีผลิตภัณฑ์ดีๆ สิ่งแรกที่อยากจะเรียนและเชิญชวนทุกท่านให้มา ใช้บริการธนาคารกรุงไทยก็คือสิ่งแรกเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆ ส่งเสริมการค้าของคนไทย แล้วก็สินเชื่อบ้านนะครับที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดได้ให้วงเงินสูง รวมทั้งสินเชื่อนะฮะ Smart Money นะครับรวมทั้ง สินเชื่ออเนกประสงค์ทั้งสินเชื่อสำหรับข้าราชการสินเชื่อธนวัฒน์และก็ยังมีสินเชื่อสำหรับ เอ็น พี เอ สินเชื่อพร้อมขายเรามีผลิตภัณฑ์นะฮะสินทรัพย์ที่ดีนะครับมอบให้กับทุกท่านได้เลือกชมเลือกซื้อนะครับแล้วก็มีสินเชื่อ ให้ในการซื้อ เอ็น พี เอ ในครั้งนี้รวมทั้งนะครับเรายังมีเงินฝากอัตราดอกเบี้ยสูงที่เป็นอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถแข่งขันในตลาดได้รวมทั้งเรายังมีเงินฝากที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับเชิญชวนให้ฝากกับเราเราสามารถจะมีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับสินเชื่อที่เป็นเงินฝากนะครับสำหรับเงินฝาก ยู เอส ดอลลาร์นะฮะซึ่งสูงสามารถแข่งขันได้ในระดับอินเตอร์นะครับสุดท้ายก็ฝากขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมงาน Smart Money และมาที่บูธของธนาคารกรุงไทยใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆครับขอขอบคุณผู้จัดงานนะครับ Smart Money ในครั้งนี้ ธนาคารกรุงไทยยินดีต้อนรับและก็ยินดีให้บริการทุกท่านในโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะคะ วันนี้ก็ได้มาออกบูธที่เซ็นทรัลพลาซ่าพร้อมกับโปรโมชั่นภายในงานค่ะ ของเราเป็นแบมก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบห้า ค่ะลดถล่มปลายปี ซึ่งโปรโมชั่นนะคะจากเราได้คัดทรัพย์ทั้งหมด หกพัน รายการลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อมาให้ลูกคุณลูกค้าของที่ Thailand Smart Money วันนี้ค่ะ อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นนะคะ โอนเร็วรับเลย ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์สูงสุดอยู่ที่ เก้าแสน บาท รวมถึงบัตรกำนัลบัตรแทนเงินสดอะค่ะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท รวมทั้งยังได้รับคูปองลุ้นรับรถไฟฟ้าค่ะ เมื่อจองภายในงานค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นตัวแทนมาจากโครงการอรุณโฮมนะคะ เป็นโครงการบ้านจัดสรรค่ะ ของเราก็จะมี สอง โครงการนะคะ เป็นอรุณโฮมแล้วก็อรุณฮิลค่ะ จะเป็นแบบบ้าน สอง ชั้นทั้งหมดเลย ก็มีหลากหลายแบบบ้านนะคะ มีทั้งบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวค่ะสำหรับโปรพิเศษภายในงานนะคะ ก็จองภายในงานรับทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งบาทค่ะ แล้วก็มีตัวสปินนะคะ สปินรับเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ถ้าหากว่าสนใจก็สามารถแวะเข้ามาพูดคุยกันในที่บูธ ที่บูธ Smart Money นะคะ ตรงข้ามกับเจลลี่บันนี่ค่ะ ค่ะ ที่บูธอรุณโฮมค่ะ
เอส เอ็ม อี Bank นะครับเป็นธนาคารของรัฐสังกัดกระทรวงการคลังและกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งวันนี้มีโปรแกรมหรือผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่เอามาให้กับ บริการลูกค้ามีมากมายนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับมีหลายตัวเช่นสินเชื่อ บี ซี จี สำหรับลดโลกร้อนสินเชื่อรีไฟแนนซ์และก็สินเชื่อ สาม ดี นะครับซึ่งแต่ละผลิตภัณฑ์ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการของแต่ละกลุ่มว่าลูกค้าทำธุรกิจประเภทไหนจะเข้าโครงการไหนครับสามารถที่จะมาติดต่อหรือสอบถามได้ที่บูธของ เอส เอ็ม อี ดี Bank ได้ทุกวันจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ครับผม
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้านนะคะได้จัดโปรโมชั่นมาร่วมในงาน Thailand Smart Money อุบลราชธานีในครั้งที่ เก้า นะคะด้วยโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยพิเศษ อัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะรวมทั้งเรายังมีสลากออมทรัพย์ถึง สาม รุ่นด้วยกันในการที่จะจำหน่ายแล้วก็รวมทั้งมีของสมนาคุณในการที่จะมอบให้กับทุกท่านที่จองสิทธิ์ในงานนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้เรายังมีทรัพย์ธนาคารทรัพย์ดีทำเลเด่นอีกประมาณกว่า สี่ร้อย รายการซึ่งลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาร่วมในงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ พื้นที่ในการให้บริการสำหรับสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำในครั้งนี้นะคะก็คือพื้นที่ใน แปด จังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ และจังหวัดนครราชสีมานะคะ ทุกท่านที่สนใจเรียนเชิญจองสิทธิ์ได้ในบูธของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่งาน Thailand Smart Money อุบลราชธานีครั้งที่ เก้า ค่ะ
เรชเชตเฮาส์คือบริษัทรับสร้างบ้านอของจังหวัดอุบลครับและจังหวัดใกล้เคียงในเขตพื้นที่ภาคอีสานครับตอนนี้เรามีอยู่สามสาขาครับที่อุบลราชธานียโสธรศรีสะเกษแล้วก็มี plan จะเปิด อีกสองจังหวัดในปีหน้าครับเพื่อรองรับลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดแล้วก็ เขตพื้นที่อีสานณขณะนี้เราก็ รับสร้างให้กับ จังหวัดทั่วภาคอีสานอยู่แล้วครับ โดยที่ทีมงานเราออกแบบด้วยสถาปนิกมืออาชีพนะครับควบคุมงานโดยวิศวกร ออกแบบตามงบประมาณที่ลูกค้ากำหนดครับโดยเริ่มต้นที่หนึ่งล้านบาท ครับเราบริการ เอกสารฟรีทุกขั้นตอนนะครับจะเป็นการยื่นกู้เช็ควงเงินขอน้ำขอไฟทะเบียนบ้านนะครับขออนุญาตสิ่งปลูกสร้าง สำหรับ พิเศษสุดสำหรับงาน Smart Thailand Smart Money ในในครั้งนี้นะครับ คือเรามี โปรโมชั่น จองในงานรับสามต่อต่อที่หนึ่งนะครับคือ เลือกรับเป็น gift set ระหว่างปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับเป็นเซตที่หนึ่งเซตที่สองคือ ทีวีกับเครื่องทำน้ำอุ่นเซตที่สามตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นเซตที่สี่คือเครื่องซักผ้าและเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ต่อที่สองครับอันนี้แจกทุกหลังเลยนะครับคือเราแถม ฟุตบาทรอบบ้าน ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับบัว เชิงผนังกันเปื้อนต่อที่สามครับ คือมีสิทธิ์ลุ้นรับจับฉลากรางวัลทองคำมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับเอ้ยหนึ่งบาท แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับแล้วก็ไมโครเวฟและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับเพียงเข้ามาจองในงานเป็นมูลค่า ห้าพัน บาทครับก็มีสิทธิ์ร่วมรับรางวัลกับเราเลยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่บูธของบ้านดีรับสร้างบ้านในงาน Thailand Smart Money อุบลราชธานีครั้งที่ เก้า ค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาออกบูธนะคะ ก็บูธของเราก็ มีลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของทางบ้านดีรับสร้างบ้านของเรานะคะ ก็บ้านดีรับสร้างบ้านของเราครบรอบ สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าลูกค้าวางเงินจองค่ะ ก็จะได้ตั๋วเครื่องบินนะคะ บินไปมูเนาะบินไปประเทศฮ่องกงฟรีๆกันไปเลยนะคะ แบบไม่ต้องลุ้นนะคะ แล้วก็ ราคาของเราค่ะก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทขึ้นไปนะคะ ก็คือรับสร้างในทุกขนาดความฝันเลยค่ะ บ้านนี้ของเราค่ะก็ มีได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าค่ะ ก็ทั้งหมด เจ็ดจังหวัด แปด สาขาบริการนะคะ ของเราในโซนอีสานใต้เลยค่ะ ค่ะก็ลูกค้าก็มีทั้งผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยนะคะก็หลายๆท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ไว้วางใจปลูกสร้างกับที่นี่นะคะคุณแพรวพราวแสงทองนะคะอาจารย์เอจักรพัฒน์หรือว่าคุณเอนีออนนะคะก็สร้างบ้านกับทางบ้านดีรับสร้างบ้านของเราด้วยค่ะค่ะนอกจาก ตั๋วเครื่องบินนะคะไปประเทศฮ่องกงแล้วค่ะก็ยังมีในส่วนของส่วนลดนะคะแล้วก็มีในส่วนของของแถมร่วมรายการอีกมากมายค่ะค่ะ
กอช ชื่อเต็มว่ากองทุนการออมแห่งชาติค่ะเกิดมาเพื่อให้อาชีพอิสระได้มีบำนาญใช้ในยามเกษียณหรืออายุ หกสิบ ปีที่ไม่มีคนที่ไม่มี สวัสดิการจากรัฐนะคะได้แก่ขับรถรับจ้างแม่บ้านวินมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่ฟรีแลนซ์หรือเกษตรกร ตอนนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายนะคะอยู่ที่ สิบห้า ล้านคนในประเทศไทยที่เป็นอาชีพอิสระเพราะว่ากลุ่มคนที่เป็น ข้าราชการหรือว่าประกันสังคมอยู่ในระบบคนสองกลุ่มนี้มีบำนาญใช้แต่มีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ไม่มีสวัสดิการบำนาญใช้เลยก็คือคนกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ทำงานไปเรื่อยๆจนอายุ หกสิบ จะไม่มีอะไรถ้าไม่เก็บเงินรัฐบาลก็เลยออกแบบกองทุนการออมแห่งชาติขึ้นมาเพื่อดูแลคนกลุ่มนี้เวลาออมเงินปุ๊บรัฐบาลสมทบเงินให้ด้วยไม่ได้ออมคนเดียวนะคะว่าคุณออมมาจะมีช่วงช่วงอายุของการสมทบให้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคือถ้าเราออมสมมุตินะคะออมมาหนึ่งร้อยบาทรัฐให้ห้าสิบบาทในเดือนถัดไปเลยเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอายุ สามสิบถึงห้าสิบ เนี่ยออมมาหนึ่งร้อยบาทรัฐให้แปดสิบบาทในเดือนถัดไปเลยค่ะ แล้วถ้าอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ออมหนึ่งร้อยบาทรัฐให้หนึ่งร้อยบาทนะคะทีนี้ออมไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องสนใจเลยว่าจะมีเงินเท่าไหร่เพราะว่ากอชเนี่ยอยากออมมากก็ได้ออมน้อยก็ได้หรือไม่ออมก็ได้เดือนไหนไม่มีไม่ต้องออมนะคะไม่ขาดสิทธิ์ไม่ขาดอายุแต่ว่าพอหกสิบปุ๊บเราจะเอาเงินคุณเงินรัฐดอกผลจากการลงทุนมารวมกันแล้วมาดูว่าเกินแสนสี่ไหม เกินแสนสี่มันเป็นตัวเลขทางพระราชบัญญัติกองทุนที่กำหนดไว้ถ้าเกินแสนสี่ปุ๊บจะไปบัญชีบำนาญค่ะรับบำนาญไปตลอดชีวิตแม้ว่าเงินในบัญชีหมดลงอายุร้อยปีก็รับจากกอชไปตลอดชีวิตแต่ถ้าไม่ถึงแสนสี่ก็ไปบัญชีดำรงชีพรับเดือนละหกร้อยจนกว่าเงินในบัญชีจะหมดลงค่ะทีนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้คุณพ่อคุณแม่นะคะออมให้ลูกเลยค่ะอายุตั้งแต่สิบห้าปีนะคะเริ่มออมสามร้อยบาทปุ๊บได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในเดือนถัดไปเลยค่ะเราอยากจะให้เด็กอายุสิบห้าปีขึ้นไปเริ่มออมก่อนเพราะว่าเป็นกองทุนแรกในชีวิตของเขาที่เขาควรจะมี แต่พอเขาไปทำงานในระบบกอชไม่ได้ตัดสิทธิ์ค่ะยังสามารถออมต่อไปได้นะคะแต่ถ้าเขาไปทำงานในระบบแล้วอ่ะมันมีเงื่อนไขว่าห้ามเข้าเป็นสมาชิกกอช เพราะฉะนั้นอยากให้คุณพ่อคุณแม่ออมให้น้องก่อนเลยก่อนที่เขาจะได้งานทำค่ะและเขาจะได้สิทธิ์นี้สำหรับโปรโมชั่นในวันนี้นะคะ ถ้ามาออมภายในงานนะคะจะมีกระเป๋ามีพวงกุญแจให้ถ้าห้าร้อยบาทจะได้กระเป๋าเป้ไปกระเป๋ากระเป๋าเป้จะเป็นแบบนี้นะคะค่ะได้ห้าร้อยบาทหรือว่าออม หมื่นหนึ่งขึ้นไปจะมีกระเป๋าเดินทางให้ค่ะ เชิญชวนให้มาในงานนะคะขอบคุณ